พี่น้องอะไรเนี่ยนี่คืออะไรคะ
เห็นอะไรไหม อะไรไหมเรามาอยู่ในป่าจุลศิษย์กัน
เราอยู่ป่าจุลศิษย์นะคะ
เห็นไหมเห็นไหม
ใต้อยู่ใต้อะไรนะ
ใต้นี่ใต้คลองเลยเนี่ย
ใต้ อะไรนะ
ตอนในพระเอผักบุ้งฝรั่ง
ต้นผักบุ้งฝรั่ง
เนาะ
แต่ว่าเราได้
ได้หน่อไม้
หน่อไม้ พี่น้อง
ในถุงมีเยอะ
นี่ถุงมีอีกอยู่
มันยกไม่ไหว
เอาใส่ลงไปเอาใส่แล้วเรา
มันหิ้ว
ตามไปดูในคลิปกันนะคะตามไปดูกันในคลิปกันนะคะไปเลยคุณพี่เดี๋ยวหยุดก่อนคุณพี่คะทุกคนดูอะไรเนี่ยหน่อไม้
มันยกไม่ไหว
ดูฝั่งนู้นเห็นไหมสูงๆนั่นน่ะ เนี่ย เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ นี่เห็นบ่ นี่ตามไปแล้วค่ะคุณพี่ขาลำบากลำบนมากในชีวิตนี้เกิดมาเป็นคนเนี่ย เป็นเมียฝรั่งนี่มันลำบากเหลือเกินไปเร็วๆเข้า ยกมือไอ้ฉันดันตูด เอาฉันดันตูด เอาได้ไหมได้ยัง ทุกคนหน่อนี้เนี่ยมันเสียบดากฉันค่ะ หน่อนี้เนี่ย มันเสียบดากฉันดังโป๊ะเลยนี่ อุ้ยมันเสียบดากฉัน
ถึงเราไปแกงนอโจดกัน อุ้ยล่วง
อุ้ย ไป สวัสดีจ้าท่านผู้ชมวันนี้เราอยู่ไหนเอ่ยเราอยู่ที่คลองนะคะ
สวัสดีค่ะ อยู่ ที่ชายคลอง
วิวสวยสวยดอกไม้สวยๆเดี๋ยวเราจะพาไปดูอะไรจุ
ใช่ เดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยวป่าจุลศิษย์เราจะพาเข้าป่าจุลศิษย์
ไป เลย ป่าจุลศิปาร์ค ตามไปเลยตามพี่กัลยาไปเลยค่ะ
จุลศิษย์ป่าเราไปเป็นสัตว์โลกงาน
เร็วๆ ไป เข้าป่าค่ะทุกคนค่ะตาย คุณพี่จะพาฉันบุกตายแน่ๆเลยเนี่ยอะไรกันเนี่ยทุกคน
เร็ว เร็วเร็วเฮ้ยเจอแล้วเจอหรือยัง นี่ โอ้มีดไม่ได้เอามา
อะไรคะทำไมมันมืดขนาดนี้
นี่ก็บอกแล้วพามาเข้าป่าจุลศิษย์
อุ้ยหน่อไม้
นี่สองโนเดี๋ยวไปเอามีดเดี๋ยวเปิด
อุ้ยตายเดี๋ยว ฉันมองไม่เห็นฉันมืด
มืด
อุ้ยมันเป็นอย่างนี้เองเหรอ
โอ้มืด
ไป
มืด
เอามีดก่อนไปเอามีดก่อนเฮ้
เดี๋ยวพี่ไปเอามีดกัน
ฉันเจอหน่อบักใหญ่เลย
ว้าย นี่จริง
เร็วๆรีบตัดเร็วๆเข้า
เดี๋ยว นี่
ว้ายหน่อไม้ทุกคน
หวานโจ๊ะเลยยิ่งลึก
อุ้ย
ยิ่งลึกยิ่งหวาน
อุ้ยเลิศยิ่งลึกยิ่งหวาน นะคะ
เปิดเอ้ย
พี่น้องจ๋า
นี่
อุ้ย
สุดยอด
มันน่าจะมีเสียมมาขุดเนาะ ใช่ไหม
ใช่ไหม
นี่อุ้ยเลิศ
เฮ้ยเลิศเลย
เลิศทุกคน คุณพี่หนูเจอหน่อใหญ่มากเลยข้างในใหญ่มาก
จริงอ่ะ น้องขา
ติดตามชมนะคะท่านผู้ชมขา
คุณผู้ชมค่ะ
หน่อไม้เมืองนอกค่ะทุกคนขามันเลิศมาก
มันเลิศโอ้ยดูดิ
ไปมา
ไหนเจอตรงไหน
นี่มาทางนี้เดี๋ยวฉันจะบอก นี่ ทุกคน เนี่ยเยอะมากเลยเนี่ย
เลยที่เลย
รอยคุณพี่ใช่ไหมคะ นี่คุณพี่ไหนนี่ นี่หน่อใหญ่เลย ถุงมา เร็ว นี่ มาจับมือฉันจับมือฉัน เอา นี่อย่าเหยียบอย่าเหยียบหักนะอย่าเหยียบหักนะ นี่ ทุกคน ไม่เห็น คุณพี่เดี๋ยวหยุดก่อนหยุดก่อน คุณพี่คะทุกคนดูอะไรเนี่ยหน่อไม้ หน่อยาวมากเลยทุกคนจะเอาหักเลยหักเลย เดี๋ยวถ่ายรูปก่อน ว้ายทุกคน ปาดมันหน่อใหญ่มาก โอ้ย ใส่ถุงอุ้ยนี่ไงยังไงเต็มตีนเลยเต็มตีนเลยเนี่ยตีนก็มีใส่ถุงใส่ถุง ว้าย ใส่ถุงค่ะผู้ชมอ่อนโชอ่อนโช เจ๊เอา
เป็นไง
อุ้ยมันเสียบดาบฉัน คุณพี่มันเสียบดาบฉันใส่ข้างนั่ง คุณพี่ ว้าย ทุกคน โอ้ยเลิศ มันเลิศแท้โอ้ยคุณพี่ขา ว้าย ไม่นะทุกคน
ทำไมเสียบจาก
พี่น้อง โอ้โห ขอให้รูปพี่น้องจ๋าค่อยขอรูปขอคำโอ้ พี่น้องโอ้ย ดู สุดยอดเลยพี่น้องจ๋า ปาดหน่อใหญ่
ทำหน่อไม้ดอง
โอ้ยเสียงหักดังโพะเลย
พี่อย่าไปทำหน่อไม้ดอง
ใช่ไหมฮะ
เออเดี๋ยวเบิร์ดไปกิน
ค่ะ
เอาไปถุงถุงถุงนี่เลย
โอ้ย มันเสียบดากฉันฉันต้องนั่งดีๆนะคะมันเสียบดากฉันที
เสียบดากลงเบิร์ด
นี่ อุ้ยต้องพูดค่อยๆนะคะ คุณพี่ตัดสั้นๆสิ โอ้สุดยอดเลยมันอยู่ข้างถนนเนาะเราตัดได้เนาะ
เก็บได้ข้างถนน
ข้างถนนไม่ใช่ในบ้านคนนะคะ
ไม่ใช่ไม่ใช่แต่ที่เราไม่เสียงดังเพราะว่าเราเกรงใจ
นี่ เราเกรงใจเลยนะคนได้ยินสุดๆพี่คุณทุกคนหน่อนี้เนี่ยมันเสียบดากฉันค่ะ หน่อนี้เนี่ย มันเสียบดากฉันดังโป๊ะเลยนี่ทุกคนเต็มไปหมดเลย
เอาไปเผานะเบิร์ต เผาแล้วทำอะไรไหมซุปหน่อไม้
นู่นคุณพี่หักเอาหักเอา เดี๋ยวเรามันจะเสียบดากฉันอีก
เบิร์ตบอกเจ็บใจอยู่เมืองนอกมาหลายปีไม่เคยโดนเสียบดาก
โอ้ย ไม่พูดเลยไม่เมื่อกี้ฉันกำลังจะนั่งถ่ายรูปมันเสียบดากจ้วๆเลย ทุกคน
มาเจอหน่อไม้เมืองนอกเสียบดาก
นี่เอาเร็วๆเข้า โอ้ยสุดยอดสุดยอด โอ้ย เอานี่เร็วๆเข้านี่
ไม่มันอยู่ในคลองน้ำ
มันอยู่ในคลองมันเลยอวบมันเลยเฉาะมันเลยสุดยอดมันฉันดูก่อนให้ฉันดูก่อนโอ้ยอย่าเพิ่งไปตัดมันทิ้งเสียดายนี่
มันเลยอวบ
นี่ก็ใช่เห็นไหมฉันเห็น เดี๋ยวที่ตัดอยู่ตาแล้วก็มองทางอื่นด้วยนะคะ ทุกคนขามันเป็นหน่อไม้โจดเนาะ
หน่อไม้โจด
นี่แต่มันก็เลิศเนี่ยที่ฉันดูยอดมันก่อน เนี่ยทุกคนมันก็เป็นแบบนี้นะ
สุดยอดเลย
สุดยอดเนาะพี่น้องจ๋า
อีหลี
อีหลีเด้อ
งามหน่อใหญ่ใหญ่
พี่น้องงามงาม งามจริงๆเลยนะ
นี่นี่
ไหนคะไม่ตายเป็นผัวเดียวตรงไหนอีก
นี่
มีอีกใช่ไหมคะทุกคน เยอะทำไมมันเยอะอย่างนี้นะโน่นดูสิข้างหลังก็มีเต็มไปหมดเลย
นี่ก็อ่อนๆ
เลิศ ที่แต่ละอ่อนละอ่อนใส่ถุงใส่ถุงด้วยด่วน ให้อีเจดูดอีเจดูดเร็วๆหน่อใหญ่ๆเลยทุกคนเนี่ยดูดิดูดิดูดิหน่อใหญ่มาก
หน่อโน้นโต
ดูสิโชว์สิโชว์สิ
นี่เบิร์ดหักติดหน่อนี้
ไหน
สองสามหน่อ
โอ้ฉันเข้าไปไม่ได้
สามสี่หน่อ
ไหนนี่แหละอุ้ยอุ้ย ตาเจ้ตายเจ้เจ้เจ้ดูอยู่ในบ้านเขาสิเจ้
ไหน
อยู่ในบ้านเขาเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะ
มันเลื้อยเข้าไปในบ้าน
โอ้ดูดิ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 
โอ้โห
โอ้โหไม่ว้ายเจ้ไม่ต้องไปดูนู่นค่ะเจ้ขาเจ้ดูดิสิคะ
มันเลื้อยเข้าไปในบ้าน
ว้าเจ้ตรงนี้ก็มี เจ้ให้ฉันหักเลยเหรอ หักเลยใช่ไหมคะ
เอานอนยาวๆสูงๆหน่อย
หักเลยใช่ไหมคะ มันหักไม่ได้โอ้ยมันหักดังโป๊ะเลยทุกคนเนี่ยดูดิ ป้าสุดยอดเลยพี่น้องจ๋านี่กับแมน ว้าย พี่น้องจ๋าพี่น้อง ดูสิหน่อไม้จ้าพี่น้องหน่อไม้ คุณพี่ยาวๆหักเลยใช่ไหมคะ อุ้ย พี่น้อง หักหน่อไม้ สุดยอดแน่พี่น้องจ๋าดูดิ นู่นน่ะเยอะมากเลยโอ้น้ำก็เกาะน้ำก็เกาะพี่น้องเดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นไปดูฝั่งนู้นเห็นไหมสูงๆนั่นน่ะ เนี่ย เนี่ย เนี่ยเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ นี่เห็นบ่ นี่ โอ้ยพี่น้อง พี่น้องจ๋า <laughs> ตายไปเลยค่ะ หน่อไม้ คุณพี่ คุณพี่ออกมาทางนี้ออกไปข้างใน คุณพี่คะ มันเยอะมากเลยพี่น้องจ๋าไม่ไหวแล้ว มันไม่ได้เยอะขนาดนี้โอ้ยโอ้ยโอ้ยเกาะหัวเกาะหัว โอ้ยดูสิตรงนี้ก็มีนี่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 เห็นบ่นี่ นี่ก็แม่นนี่ หน่อไม้ด้วยจ้าพี่น้อง อุ้ยน่ะนู่นน่ะนู่นน่ะหักเลยค่ะ นี่น่ะหักโป๊ะหักโป๊ะเลยค่ะ มันเยอะมาก ไหนมีอีกไหม นี่อู้ใหญ่ๆเลยใหญ่มากดูสิ ใหญ่มาก อ๋อ มาเดินออกมา นี่เอามาโชว์ซิเอามาโชว์ซิมันเป็นยังไง ก้มๆหน่อยต่ำๆต่ำๆ อุ้ย
ตรงนี้อีกหน่อย
ตรงนี้ก็มีอีกไม่ใช่ไม่ใช่หักไปแล้ว
ที่เอาไปแล้ว
มาดูดิทุกคน อ๋อคุณพี่
อันนี้ก็แกงโตะหน่อไม้แล้วเว้ย
นี่ดูดิถือยืนตรงนั้นก่อน นี่เอาถือตรงนี้ด้วยเอาถือเอา ถือเอาโชว์ซิโชว์ซิ นี่โอ้ย พาที่โชเลิศกว่าพี่เท
เลิศกว่าปีที่แล้ว อลังกว่าเนาะ
ทำให้เยอะมากเลยไปหาตัดตรงนี้ตัด
ถุงเอาถุงเอาถุง
มาตัดตรงนี้ตัดตรงนี้ นี่ไงฉันเหยียบหักหมดแล้วเนี่ย
นั่นไง
นี่อุ้ยเหยียบหักหมดเลย
อุ้ยเสียดาย
มันไม่เสียดายหรอกมันกินได้อยู่
เฮ้ย
เอาตัด เอา นี่สุดยอดเลยพี่น้องจ๋า อุ้ย เลิศหรูอลังการ
เอาถุงมา
ฉันก็ว่าเอ๊ะ ไอ้เจ้นี่มึงไปเจ็บที่ไหนนะไอ้เจ้มึงไปเก็บที่ไหนนะ กูก็ว่ามึงไปเก็บที่ไหนนะ
เห็นไหม
ที่ไหนนะ
พี่เหรอพี่ไปไหนแล้วจะไม่มีคุณน้องเบิร์ดน่ะ
ใช่ไหมคะ
พี่จะทิ้งคุณน้องคนรักสุดที่รักของพี่ได้ยังไง
ใช่ไหมคะ อ๋อพอแล้วมั้งเจ้วันหลังมาเก็บกันอีกหรือจะเอาให้หมด
พอแล้วไปแค่พอแกง
ใช่ไหมมันเยอะเหลือเยอะเจ้มันเหลืออีกตั้งหลายหน่อตรงนู้นน่ะเอาไหม
ตรงไหน
เดี๋ยวไปเล็บไปขุด
เดี๋ยวไปเอาตรงที่
เอาตัดตรงนี้เสร็จก่อนตัดตรงนี้เสร็จก่อน ใจเย็นๆค่ะใจเย็นๆค่ะ ได้ทุกคน
ได้ทุกคนละ
ใจเย็นๆนะคะอยากจะกินของแซ่บๆก็ต้องใจเย็นๆ
ยังนะคะ ใจยังนะคะคุณผู้ชม
จะพูดแรง เพราะว่าเราอยู่ใต้ต้นผักบุ้งฝรั่งนะคะผักบุ้งฝรั่งตัวนี้มันกลายเป็นแม่ฝรั่งหมดแล้วนะคะ ใช่ไหมฮะเราก็เลยมาเก็บหน่อไม้แทนทุกคนจ้ะใจเย็นๆนะ ใจเย็นๆเวลาเราจะออกเราจะเข้าต้องแอบนิดนิดนึง
บอกแล้วพาเข้าป่าจุลศิษย์
ป่าจุลศิกมากฉันก็นึกว่ามันจะอยู่ในป่าแบบว่าจุลศิกมีต้นฟงต้นเฟิร์นอะไรอย่างนี้ที่ไหนได้คะอยู่ข้างถนนนี่เลยค่ะ สุดยอดด้วยความ อลังการอลังเกินเนี่ย
โอ้ย
เต็มถุงเลย
สุดยอด
ทุกคนนี่ดูสิ นี่ เจ เขามาปลูก
เขาปลูกทิ้งไว้ปลูกข้างทาง
ประดับ แล้วมันเกิดเนาะ มันแยกออกมานะ
มันเกิดเยอะเขาก็ต้องให้ตัดทิ้งให้กำจัด
เนี่ยเจนี่ลูกนี่หน่อนึงเนาะ
เขามาตัดทิ้งทุกปี
เจนี่หน่อใหญ่พูดค่อยๆอย่าพูดดัง เจนี่หน่อใหญ่ๆนี่เห็นไหม มุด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  มุด คุณพี่ม่อนสุฤทธิ์นะคะ เพื่ออะไรนะคะ
เพื่องานนี้โดยเฉพาะ
เพื่องานนี้โดยเฉพาะนะคะ โอ้ฉันมองไม่เห็นนะลูกนั้นหน่อนั้นฉันมองไม่เห็นนะฉันบอกตรงๆนี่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  นี่ เอาสิเอาสิ เอาสิเอาสิเอาสิทุกคน เรามาช้าไปนะมันเลยเป็นยอดนู่นนู่นนู่นเห็นไหม นู่นนู่น โอ้ยจะเป็นลมแล้วนะคะ นี่นี่ไม่ต้องไปชี้ไกล นี่ นี่ โอ้ย หน่อไม้ ทุกคนสุดยอด
เออ
เลิศเนาะโอ้ยเลิศไหนไหนตรงไหนอีก ไหนเจ๊เห็นตรงไหนอีก
นี่ น่ะ
ไหนแต่ฉันมองไม่เห็นอุ้ย เลิศ
หนูไม่เห็นคุณพี่
ฉันไม่เห็น
เห็น
นี่ข้างบนมันยิ่งแต่เยอะมองไม่เห็นน่ะเนาะ
มันมืดไง
มันมืด เนี่ยทุกคน
ก็บอกแล้วว่าป่าจุลศิษย์
หน่อไม้ ป่าจุลศิษย์อีหลีพี่น้องจ๋า
อีหลีจ้ะ
อีหลีตัว
ไป
มันจะมีอีกไหมนะ เอาล่ะทุกคน พี่น้องดูสิหน่อข้างในเนี่ยมันไปเกิดทำไมข้างในน่ะเราเก็บเอาไม่ได้น่ะ ดูดิพี่น้อง โอ้ยดูดิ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 ไม่แต่ยออูหลวกอูหลวกพี่น้องจ๋า ใช่ไหมสุดยอดเลยอ่ะคุณพี่ม่อนสุดฤทธิ์นะคะคือแบบว่า
มุ่นเลย
ตอนแรกฉันก็เห็นหน่อเล็กๆฉันก็ว่าเอ๊ะมันก็ยังไงอยู่นะ
ใช่ไหม
แต่พอว่าเข้ามาแล้วเออหือเจ๊ถ้าเราไปฝั่งนู้นมันยิ่งแต่จะเยอะนะดูดิดูดิคุณพี่ว่าคุณพี่มาเก็บประมาณ10 นาทีนะคะ คุณพี่คะนี่ค่ะ เลิศไหมคะอลังไหมคะ
ถ่ายด้วยกันหรือเปล่า
ใช่ไหมคะอ่ะ จะเอายังไงนะ พี่น้องอะไรเนี่ยนี่คืออะไรคะ
เห็นอะไรไหม อะไรไหมเรามาอยู่ในป่าจุลศิษย์กัน
เราจุดป่าจุลศิษย์นะคะ
เห็นไหมเห็นไหม
ใต้อยู่ใต้อะไรนะ
ใต้นี่
ใต้
ใต้คลองนี่ดิ
อะไรนะ
ตอนในผักบุ้งฝรั่ง
ต้นผักบุ้งฝรั่ง
เนาะ
แต่ว่าเราได้
ได้หน่อไม้
หน่อไม้
ในถุงอีกเยอะ
พี่น้อง นี่ถุงมีอีกเยอะ
นี่มันยกไม่ไหว
เอาใส่ลงไปเอาใส่แล้วเรา
มันหิ้ว
ตามไปดูในคลิปกันนะคะตามไปดูกันในคลิปกันนะคะไปเลยไปเลยกลับบ้านกลับบ้านเลยต้องพูดค่อยๆนะทุกคนไปเลยไปตามไปตามไปคุณพี่ไปเลยไปขึ้นไปเลยใช่ไหมแต่ว่า
มันยกไม่ไหว มีดก็พังแล้วเนี่ย
มีดพังแล้วใช่ไหมมีดพังก็คุ้มนะฮะ
คุ้มค่ะ
ก็คุ้มค่าอยู่เอาคุยโอเคโอเค เราเจอกันแค่นี้นะคะไปก่อนนะคะทุกคนค่ะ
ค่ะไปก่อนนะคะทุกคนค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ยังมีอลังอลังอีกเยอะ
โอ้ย ไปเลยค่ะบ๊ายบายค่ะ ตามไปแล้วค่ะคุณพี่ขาลำบากลำบนมากในชีวิตนี้เกิดมาเป็นคนเนี่ย เป็นเมียฝรั่งนี่มันลำบากเหลือเกินไปเร็วๆเข้า ยกมือฉันดันตูดเอาฉันดันตูดเอาได้ไหมได้ยัง ได้ยัง
ได้เดี๋ยวเจ๊น้อง
เยอะอีกแล้วเหรอไหนหน่อไหน นี่ไง นี่เห็นไหม นี่ จะเอาอีกเหรอนี่ มีกี่หน่อก็เอานะคะทุกคนค่ะไม่เหลือไว้เลยนะคะ
มันมีอยู่แล้ว ไอ้ที่เหลือเขาไว้อยู่ข้างในนู่น
ใช่ไหมคะ เอาไม่หมดหรอกนะคะ
เอาไม่หมดหรอก
ไปหมดแล้วมันได้10 กิโลแล้วมั้งเนี่ย เจ๊ออกมา เร็วๆ ไป ไปเร็วๆไปทำตัวปกติไปเร็วๆเข้ากลับบ้าน อุ้ยเจ๊เราจะเอาไปทำอะไรกินกันดีเนี่ย
เดี๋ยวเราไปแกงหน่อไม้กัน เราไปแกงเปิดเนาะ